จริงๆนุ้ยเป็นแฟนเพลงของพี่ต่ายนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนใหม่ๆ
ไอ้เก่า
ไอ้เก่า
อย่างเราเขาไม่เรียกว่าอ้วนหรอก เขาเรียกน่ารักไม่เบา
เอา
เอาไปย่างไปแม่
คุณยังสิย่างตรงไปนี่ย่างมาอย่างนี้เดี๋ยว
ถ้ากูสิไปทางนี้คือกัน
เออ ประหลาดคนเนาะ มีหยัง
เขาบ่มีหยังดอกมื้อนี้ว่างก็เลยหากวนคนซื่อๆล่ะ
อืม <laughs> มีเวียกเฮ็ด
บ่ บ่มีเวียกรวย
เออมวน
มีเงิน พวกซุมมีเวียกเฮ็ดสิ
มวน
มีเงิน
เรื่อยๆยังฉันเตี้ย อย่าบอกเด้อว่าเรื่อยๆยังฉันน่ะเหมาอย่างเดียว